Ford Ranger T6 นะครับ คันนี้นะครับมีปัญหาไขกุญแจไม่ได้นะครับ ก้านกุญแจนะครับ ค่อนข้างสึกนะครับ เวลาเสียบกุญแจ อันนี้เบ้าสตาร์ทนะครับ ปิดนะครับ ไม่ขยับเลยแข็งเลยนะครับ จะทำการรื้อซ่อมใหม่นะครับ รื้อนิดหน่อยนะครับ หรือเอาเฉพาะตัวไส้กุญแจออกมาอย่างเดียวนะครับ ผมได้ถอดตัวไส้กุญแจสตาร์ทนะครับ ออกมาทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุด แล้วก็เปลี่ยนไส้กุญแจที่ใช้งานมานานนะครับ ส่วนกุญแจดอกเก่าดอกนี้ก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ ผมได้ปั๊มกุญแจดอกใหม่ดอกนี้นะครับ แก้อาการสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถทดสอบสตาร์ทครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้กุญแจดอกใหม่ไขได้เลยนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาเสียบกุญแจแล้วไขไม่ได้ ไขขัดๆนะครับ ดึงกุญแจไม่ออกนะครับ สตาร์ทรถไม่ติด มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ